คือบางครั้งแม่เขาไม่มีเงินใช่ไหมคะ แม่เขาก็มีข้าวอยู่ แม่เขาก็พาหนูไปขอน้ำกระดูกจากร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ห่วงแม่ค่ะ กลัวแม่ ล้มหรือแม่เป็นอะไรไปแล้วใครจะมาดูแลพวกหนูกับย่าอีก ปู่หนูก็ไม่สบายค่ะ เป็นหลายโรคต้องใส่ถังออกซิเจนด้วยค่ะ อยากปลอบใจว่าแม่ไม่ต้องเหนื่อยนะ เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว เวลาเห็นแม่ร้องไห้หนูก็จะบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องร้องนะ สู้ๆอดทนหน่อย เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุสา นามสกุลคงคาทอง ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์น อายุ 10 ขวบค่ะ อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ ครอบครัวหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คนค่ะ คนที่ 1 ก็คือปู่ตูนค่ะ อายุ 60 ปีค่ะ คนที่ 2 คือย่าแอลค่ะ อายุ 63 ปีค่ะ คนที่ 3 คือพ่อเอกค่ะ อายุ 40 ปีค่ะ คนที่ 4 คือแม่สาค่ะ อายุ 40 ปีค่ะ คนที่ 5 คือหนูค่ะ คนที่ 6 คือน้องเบสค่ะ อายุ 6 ขวบค่ะ คนที่ 7 คือน้องเบลค่ะ อายุ 1 ขวบครึ่งค่ะ เมื่อก่อนนี้พ่อหนูเป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ตอนนั้นพ่อก็ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ ก่อสร้างค่ะ ทำงานหนักค่ะ ขยันค่ะ พ่อเป็นคนดีค่ะ น่ารัก รักพ่อมากๆเลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งพ่อหนูไปทำงาน แล้วทีนี้เจ้าของงานเขาก็ไม่ให้เงินค่ะ
ก็คือว่าโดนโกงค่าแรงมาค่ะ ผู้รับเหมาเขาไม่จ่าย เขาบอกว่าเขาโดนโกงมาอีกทีค่ะ แฟนเขาเดินมาบอกหนูว่าวันนั้นไม่ได้ตังค์นะโดนโกงค่าแรงมา เขาเครียดค่ะ ไม่มีตังค์มาให้ลูกซื้อข้าวกินค่ะ พอไม่มีเงินหนูก็ตัดสินใจไปกู้เงินเขามาค่ะ กู้ไปรายวัน10,000ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีจ่ายเขาช่วงตกงานนะคะ เจ้าหนี้มาทวงค่ะ มาเคาะประตูเรียก
เปิดประตูไอ้สาเปิดประตูกูบอกให้เปิดประตู กูรู้มึงอยู่ข้างใน ไหน ไหนตัง
หนูขอตอนเย็นนะคะ แฟนหนูไปหาอยู่ค่ะ
กูบอกกี่ครั้งกี่หนละต้องให้กูตามทุกวันเลยนะกี่โมงมึงพูดมาเลยมึงบอกมา
6 โมงค่ะ
ถ้า6 โมงเย็นมึงยังไม่เอาเงินมาคืนกู เจอดีแน่ไอ้สา
แฟนไปหาเงินค่ะ ก็ได้มาก็มาให้ก็ใช้รายวันก่อนค่ะ
หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะ แม่เขาก็เสียใจค่ะ แม่เขาก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ พ่อก็เลยตัดสินใจไปทำงานกับเพื่อนเขาค่ะ มีคนเตือนแม่ว่าให้บอกพ่อว่าอย่าไปทำงานกับเพื่อนคนนี้เลย เพราะว่าเพื่อนเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างค่ะ
หนูก็เตือนแฟน แฟนก็บอกว่าก็ทำไงได้เหรอเราไม่มีเงินจ่ายเขา เราก็ต้องไปค่ะ
พ่อก็เลยไปทำงานกับเขาค่ะ มีอยู่วันหนึ่งพ่อไปทำงานกับเพื่อนค่ะ แล้วทีนี้ตำรวจเขาก็เข้ามาจับพ่อกับเพื่อนค่ะ เหมือนเพื่อนเขาไปทำอะไรผิดมาค่ะ พ่อเขาก็โดนจับรวบไปเลยค่ะ หนูรู้สึกสงสารพ่อค่ะ รู้สึกเสียใจค่ะ วิ่งมากอดแม่แล้วก็ร้องไห้ค่ะ ลำบากมากค่ะ บางครั้งหนูก็กินข้าวกับน้ำปลาค่ะ หลังจากที่พ่อโดนจับค่ะ แม่ก็ทำงานคนเดียวหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ทำงานล้างห้องน้ำเป็นพนักงานล้างห้องน้ำปั๊มค่ะ
เหนื่อยค่ะบางทีก็ท้อแต่ก็ต้องสู้ค่ะ พอเห็นหน้าลูกก็ต้องสู้วันไหนจะหยุดเราก็ไม่ได้หยุดค่ะ เพราะว่าเราต้องมาส่งดอกเขาค่ะ
แม่ชอบบ่นปวดหลัง หนูก็เลยบอกแม่ว่า แม่หนูขอไปช่วยล้างห้องน้ำได้ไหม แม่เขาก็บอกว่าได้ค่ะ หนูขัดพื้น ถูส้วม ล้างกระจก ล้างอ่างล้างหน้า ล้างจานค่ะ กวาดท่อด้วย แล้วก็ใส่ถุงขยะค่ะ ไม่รังเกียจค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ได้ช่วยแม่ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ อะไรที่ทำเพื่อแม่หนูไม่เหนื่อย
ใบเฟิร์นเป็นคนขยันค่ะ ช่วยแม่ทำงานทุกอย่างค่ะ น้องใบเฟิร์นก็บอกว่าแม่ไม่ต้องทำเดี๋ยวหนูทำเอง ไม่เป็นไรเราช่วยกันทำพอเสร็จไวเราก็ได้เลิกไวค่ะ
เงินเดือนประมาณ 10,000 บาทค่ะ กิน 7 คนค่ะ ลำบากค่ะ คือบางครั้งแม่เขาไม่มีเงินใช่ไหมคะ แม่เขาก็มีข้าวอยู่ แม่เขาก็พาหนูไปขอน้ำกระดูกจากร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ห่วงแม่ค่ะ กลัวแม่ ล้มหรือแม่เป็นอะไรไปแล้วใครจะมาดูแลพวกหนูกับย่าอีก ปู่หนูก็ไม่สบายค่ะ เป็นหลายโรค ต้องใส่ถังออกซิเจนด้วยค่ะ อยากปลอบใจว่าแม่ไม่ต้องเหนื่อยนะ เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว เวลาเห็นแม่ร้องไห้หนูก็จะบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องร้องนะ สู้ๆอดทนหน่อย เดี๋ยวพ่อก็ออกมาแล้ว
อยากบอกว่ารักใบเฟิร์นมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ว่าหนูอดทนยังไม่บ่นเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาเหตุที่หนูมารายการเก่งเล็กใจใหญ่ค่ะ หนูก็อยากได้ตู้เย็นกับที่นอนค่ะ บ้านหนูไม่มีตู้เย็นค่ะ เวลาเขาให้กับข้าวอะไรมา ว่าจะกินพรุ่งนี้เช้าก็กินไม่ได้ค่ะ เพราะมันบูดแล้ว ส่วนที่นอนที่หนูอยากได้เพราะว่าที่นอนอันนี้ที่หนูนอนอยู่ค่ะ เขาให้มาแล้วมันก็เก่าแล้ว แล้วเวลาแม่นอนแม่ก็จะบ่นปวดหลังค่ะ หนูจะสู้เพื่อครอบครัวค่ะ